มาร์คเกอีตกลงสัญญาส่วนตัวกับหงแดงได้แล้ว พี่เสือมาแรงมากกับดีลของลุยดีอาร์ตและแน่นอนครับกองหน้าตัวใหม่ ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นอูโกเอกิติเกซแล้วล่ะครับ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึกโดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง
อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ 2 in 1 เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้ม หอมกลิ่นน้ำซุป ขิงและเต้าเจี้ยวถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่าง จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop
Welcome to เจาะตลาดสาดข่าวหงส์นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ ก็เจาะตลาดสาดข่าวหงส์เนี่ยจะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เพื่อจะไม่ให้มันแบบอัปเดตกันจนเฝือเกินไปนะครับ ก็คือจะมาในวันที่เป็นวันลงล็อกประจำเลยนะครับ ก็จะเก็บทุกประเด็นมาฝากทุกคนนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวทั้งหมดที่ผมเกริ่นเอาไว้เนี่ยนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ และทุกคนครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ 200,000 subscribe ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ 200,000 subscribe สำหรับ YouTube แล้วก็ 450,000 follower สำหรับ Facebook นะครับ ขอบคุณจากหัวใจที่ติดตามเกมเอง เยอะแยะขนาดนี้ ยังไม่รวมถึง TikTok นะครับ ที่มี follower สูงถึง 333,000 ขอบคุณมากจริงๆ <laughs> เป็น influencer 1 ล้าน follower กับเขาเลยเว้ย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับถ้างั้นเรามาเข้าข่าวกันดีกว่า เรื่องแรกสุดที่อยากอัปเดตทุกคนได้ทราบกันครับ เกอีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับหงแดงแล้ว เฮ้ย จริงหรือเปล่า เรื่องนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยรายงานนี้มาจากเดฟ OC คอปครับ ซึ่งว่ากันตรงๆนะครับ นี่เป็นสื่อที่ระดับกลางๆครับ เป็นสายข่าวของลิเวอร์พูลแต่ว่าในตลาดรอบนี้ก็ถือว่าสร้างความน่าเชื่อถือได้ค่อนข้างโอเคครับ ปรากฏว่าคุณเดฟเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลกับมาร์คเกอีเนี่ยตกลงสัญญาส่วนตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของเงินค่าเหนื่อยแล้วก็ระยะเวลาของสัญญา โดยกองหลังวัย 24 ปีรายนี้ครับเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยตกลงไปแล้ว แล้วก็สัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ผ่านแล้วด้วย เหลือเพียงแค่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถดิวกับคริสตัลพาเลซได้ไหมในแง่ของค่าตัวเท่านั้นเองครับ นอกจากนั้นครับก็จะมีการรายงานจากเอ็ดแอรอนครับสื่อจากดิการ์เดียนออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะพิจารณาใช้เบนโดกเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงในการคว้าตัวเกอีมาร่วมทัพ เพราะว่าทางด้านของพาเลสเองครับก็ให้ความสนใจในตัวปีกดาวรุ่งรายนี้ของลิเวอร์พูลอยู่เหมือนกันขณะที่โรมาโนเองก็ออกมาอัปเดตดิวเกอีสั้นๆว่าลิเวอร์พูลครับทำการขยับเข้าไปหาด้วยการเสนอไอเดียแผนการทำทีมให้เกอีรู้แล้วด้วย โดยทางเกอีนั้นยืนยันว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับพาเลสแน่นอนนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็กำลังพิจารณากองหลังรายอื่นๆอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราสรุปดีลนี้เนี่ยนะครับก็สรุปได้ว่าสื่อ tier กลางเนี่ยบอกว่าตกลงแล้ว แต่สื่อ tier สูงอย่างโรมาโน่เนี่ยก็ออกมาบอกว่ายังเป็นแค่การพูดคุยเชิงโครงสร้าง แล้วก็นำเสนอไอเดีย แล้วก็ที่แน่นอนที่สุดคือเกอีเนี่ยน่าจะย้ายจากคริสตัลพาเลสแน่ๆหลังหมดสัญญา แต่ไม่ได้หมายความว่าในซัมเมอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผมให้ความน่าเชื่อถืออยู่ที่ 50% ครับยังไม่ปักใจเชื่อครับว่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเหมือนที่ตาเดฟบอกแต่ถ้าอีกสักวัน2วันออนสตีนออกมาพูดเนี่ยผมให้เครดิตตาเดฟเลยนะแปลว่าเขาเป็นคนวงในของจริงเลยนะถ้าอยู่ออนสตีนออกมาบอกว่าตอนนี้ตกลงเงื่อนไขได้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าตาเดฟนี่ขึ้นหิ้งนะฮะสายข่าวหงแดงสุดที่รัก แบบนั้นเลยนะครับมาต่อกันที่ข่าวนึงครับกับตัวหัวหอกที่เราเองก็ต้องตามหานะครับสไตรเกอร์ที่หลายคนต้องการอยากจะได้เนี่ยก็มีข่าวข่าวหนึ่งที่มาแรงนะครับนั่นคืออูโกเอกิติเก้เป็นการรายงานจากฟอเรนเพเทนเบิร์กนะครับออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย list ชื่อกองหน้าไปแล้ว3คนก็คือโอซิมเฮนอีซักแล้วก็เอกิติเก้แต่ว่าล่าสุดตามการรายงานจากโรมาโน่เนี่ยเข้ามาบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มเดินเครื่องในดีลของอูโกเอกิติเก้แล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยมีการติดต่อสอบถามและเจรจาในดีลของเอกิติเก้อยู่ในตอนนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลต้องรอดูสถานการณ์ดีลการย้ายทีมของนุนเยสซะก่อนถ้าว่าขายได้ก็อาจจะเดินหน้าต่อไปแต่สุดท้ายการเสริมกองหน้าของลิเวอร์พูลนั้นจะไม่ใช่ first priority ไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเป็นแค่การจ้องมองสถานการณ์แล้วก็มีการพูดคุยเบื้องต้นดีลที่ต้องเสริมก่อนคือบรรดาแนวรับแหละครับแน่นอนว่าพอจะโรคอนซ่าไปยังไงก็ต้องเสริมเกอีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสเราจะไปอยู่ตรงนี้ซะมากกว่าตอนนี้ได้มาแล้ว1ตัวรุกแล้วก็2ฟูลแบ็กฝั่งขวาและซ้ายก็เหลือเซนเตอร์แบ็กครับเพราะกองกลางเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรับอะไรละแล้วก็กองหน้าเองเนี่ยถ้าจะมีการปรับก็คือต้องขายให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการขายก็มาดูที่อนาคตของดาร์วินนุนเยสเลยแล้วกันนะครับนุนเยสเองเนี่ยนะครับอัปเดตกันสักนิดนึงครับอย่างที่เรารู้กันว่าตอนนี้เนี่ยนะครับนาโปลีกำลังพยายามเจรจากับลิเวอร์พูลเพื่อคว้าตัวนุนเยสมาให้ได้ปัญหาตอนนี้คือเรื่องราวของค่าตัวครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งไว้ราวๆ70 ล้านยูโรในขณะที่นาโปลีเนี่ยไม่ได้มองแบบนั้นครับพวกเขาเนี่ยพร้อมจะจ่ายในราคาที่ถูกกว่านี้ครึ่งหนึ่งเท่านั้นแต่ยังพยายามเจรจาอยู่นะครับอย่างไรก็ดีครับไม่ใช่แค่เรื่องของค่าตัวที่อาจจะเป็นปัญหาครับเพราะมีการรายงานจากสื่ออิตาลีอย่างคอร์เรโอเดโลสปอร์ตออกมาบอกว่าทางด้านของนาโปลีเองเนี่ยอาจจะหันเหความสนใจไปที่ดีลอื่นเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยครับที่นาโปลีอาจจะสู้ไม่ไหวนุนเยสเนี่ยเรียกร้องที่6ล้านยูโรต่อปีหรือประมาณสัก 115,000 ยูโรต่อสัปดาห์นี่เป็นสิ่งที่สื่ออิตาลีรายนี้บอกมานะครับซึ่งก็นาโปลีบอกว่าสู้ค่าเหนื่อยไม่ไหวครับโดยตัวเลือกอื่นที่มีข่าวกับนาโปลีนะครับก็คือลอเรนโซลูก้าของอูดิเนเซ่นั่นเองแต่ว่าข่าวนี้เนี่ยนะครับถ้าเราไปเทียบกับ tier ที่สูงหน่อยก็คือโรมาโน่เนี่ยนะครับโรมาโน่เองก็ยังออกมายืนยันตามเดิมว่านาโปลีกับลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงคุยกันต่อไปในดีลของนุนเยสเพื่อหาทางตกลงค่าตัวกันให้ได้ก็ส่วนกระแสกันพอสมควรนะครับคือก็คงเป็นงานออกข่าวจากอิตาลีเพื่อที่จะให้มีตัวเลือกอื่นๆนะครับไม่ให้รู้สึกว่าตัวนาโปลีเนี่ยมีแค่ทางเลือกทางเดียวเพื่อบีบให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยอมที่จะตกลงนะครับกับเงื่อนไขค่าตัวที่นาโปลียื่นข้อเสนอไปซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของนุนเยสเนี่ยผมก็มองว่าถ้าไอ้ตั้งไว้ราวๆ70 ล้านยูโรเนี่ยนะครับมันคงไปกันยากแหละนะฮะเพราะว่า มันก็แพงเกินไปสำหรับนาโปลีนะครับแล้วก็สำหรับฟอร์มการเล่นของนูนเยสณปัจจุบันด้วยนะครับผมคิดว่าดาร์วินนูนเยสเองเนี่ยถ้าตกลงมาในค่าตัวสักประมาณ50ล้านยูโรไม่ได้แย่นะครับถ้าเราสามารถขายนูนเยสได้50ล้านยูโรจริงผมว่าราคานี้โอเคแต่ว่าปัญหานั่นแหละครับคือค่าเหนื่อยที่ก็นูนเยสก็คงไม่ได้อยากได้ต่ำไปกว่าเดิมมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการค่าเหนื่อยที่สมเหตุสมผลสำหรับเขาก็อาจจะมีอีกทางเลือกก็ต้องรอดูนะครับในช่วงปลายตลาดซื้อขายว่าทีมจากซาอุเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาในช่วงนั้นนะครับมาในช่วงที่แต่ละทีมเลือกอะไรไม่ค่อยได้และจำเป็นที่จะต้องขายก็รอดูว่าสุดท้ายจะออกมาเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเอามาดูดีลอีกดีลหนึ่งที่เป็นขาออกครับเมื่อวานนี้มีรายงานว่าบาเยิร์นเนี่ยใส่ชื่อของดีอาร์ตไว้ในรายชื่อนักเตะในตำแหน่งปีกที่อยากได้ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ใส่ไว้ในรายชื่อที่สนใจแล้วครับเพราะว่าล่าสุดครับมีรายงานจากเบลสื่อเยอรมันออกมาบอกว่าสถานการณ์ระหว่างบาเยิร์นกับลุยดิอาซเริ่มจริงจังมากขึ้นครับและแม็กเอเบลผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับติดต่อกับดิอาร์ตเป็นทางการแล้วด้วยซ้ำไปมีการพูดคุยตัวเลขกันอย่างจริงจังครับเพื่อเตรียมจะยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลและที่สำคัญคือดิอาร์ตเองก็เปิดรับโอกาสในการย้ายทีมเหมือนกันนะครับซึ่งหากว่าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะครับก็จะเป็นการเสริมทัพเชิงรุกที่น่าสนใจของบาเยิร์นภายใต้ยุคใหม่ของแวนซองกอมปานีในขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลเองก็อาจจะต้องมองหาตัวแทนถ้าว่าเสียดิอาร์ตไปในตลาดรอบนี้นะครับไซมอนโจนครับก็ได้ออกมาอธิบายเบื้องหลังบอกว่าแผนเดิมเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้อยากขายดิอาร์ตครับแต่ว่าถ้าอาร์นาเซอร์ยื่นมาเยอะพอเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะเปลี่ยนใจซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นบาเยิร์นครับที่กระโดดเข้ามาล่าตัวดีอาร์ตส่วนบาร์ซ่าที่มีข่าวมาตลอดก็มีการติดต่อขอซื้อจริงๆนั่นแหละแต่ว่าเป็นการสอบถามราคาทั่วไปเท่านั้นไม่ได้เป็นการลง detail ว่าเฮ้ยผมเอานะเปิดบิลกันนะมันไม่ใช่แบบนั้นมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้แบบสนใจที่จะเจรจาต่อบาร์ซ่าก็ไม่ได้สนใจจะเจรจาต่อก่อนหน้านี้เป็นอัลนาเซอร์ทีนี้ก็มาเป็นบาเยิร์นมิวนิกก็รอดูครับสถานการณ์เก้าอี้ดนตรีของลุยดิอาซว่าจะไปออกทางไหนตัวผมเองผมไม่มายครับคือถ้าขายดิอาซได้ราคากำไรนะฮะ80 ล้านยูโร70 ล้านยูโรผมยินดีขายนะครับผมใช้คำนี้เลย28 ปีแน่นอนผมอยากให้เก็บไว้แต่ถ้าคุณเลือกแล้วว่าคุณจะตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับดิอาซเนี่ยไม่มีเหตุผลที่คุณต้องเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าขายในตอนที่ยังได้ราคาก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าใจผมนะ ผมก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนนะผมพูดตรงๆก็อยากให้ต่อสัญญานักเตะนะครับแต่สโมสรเลือกจะไม่ต่อถ้าผมคิดบนพื้นฐานที่ว่าถ้าจะไม่ต่อถ้าคุณจะไม่ต่อกับเขาคุณก็ต้องขายเขาแล้วคุณก็ไปซื้อคนอื่นที่คุณคิดว่ามันใช้ได้นะครับในตลาดก็มีเดี๋ยวก็ว่ากันนะแต่ใจผมบอกอย่างแรกนะคือต้องการต่อสัญญากับดิอาซนะครับอันนี้คืออย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับทีนี้ครับมาดูสถานการณ์คนอื่นๆกันบ้างนะครับก็มีการรายงานเรื่องของดาวรุ่งหงแดงที่อาจจะต้องย้ายออกจากทีมนะครับไซมอนโจนจากเมลสปอร์ตออกมาบอกว่าไทเลอร์มอร์ตันครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะต้องย้ายทีมในซัมเมอร์นี้นะครับตอนนี้มีความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกเข้ามานะครับซึ่งทีมทีมนั้นก็คือเวสต์แฮมนั่นเองแล้วก็ยังมีความสนใจจากทีมนอกลีกเช่นเดียวกันก็คือบราก้าจากโปรตุเกสนะครับแล้วก็รวมถึงอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเองก็สนใจในตัวกองกลางรายนี้เช่นเดียวกันมีการประเมินราคาของมอร์ตันไว้ที่ราวๆ15 ล้านปอนด์ครับซึ่งก็เดากันได้เลยว่า มอร์ตันย้ายแน่นอนนะครับแค่รอดูว่ามอร์ตันนั้นจะย้ายไปตอนไหนเท่านั้นเองเพราะปีที่แล้วเก็บมอร์ตันไว้ไม่ยอมปล่อยยืมแต่แทบไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับแล้วล่าสุดมอร์ตันก็เพิ่งจะเล่นได้ดีมากๆด้วยนะครับนะกับการลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ยูโร U21 นะครับทีนี้ไปต่อกันที่อีกหนึ่งคนครับคือ MVP ของยูโร U21 ฮาวิเอเลียตตอนนี้เนื้อหอมมากนะครับจากผลงานที่ระเบิดฟอร์มเก่งนะครับยิงในทัวร์นาเมนต์นั้น5ประตูจาก6เกมก็ทำได้ดีมากๆกับการเล่นตำแหน่งริมเส้นทำให้ตอนนี้ครับมีความสนใจจากหลากหลายทีมไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลไบรตันแต่ว่าทีมที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังที่สุดตามข่าวเนี่ยคืออาร์เบไลป์ซิกครับซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจในเอเลียตมาอย่างยาวนานแล้วตอนนี้ยังไม่ชัดเจนครับว่าจะยืมหรือว่าซื้อขาดซึ่งดีลใดๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าไลป์ซิกนั้นขายชาบีซิมอนออกไปได้หรือไม่ซะก่อนไลป์ซิกเองก็มีตัวที่ต้องปล่อยออกเหมือนกันถ้างั้นเอาซิมอนมานี่เอาเอเลียตไปนู่นไหม <laughs> ไม่รู้สินะครับแต่ใจผมนะผมรู้สึกว่าผมเองก็อยากจะให้เอเลียตเป็นสำรองของโมซาร่านะครับเพราะเฟเดริโกเคียซ่าน่าจะกลับอิตาลีแน่นอนละก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะขายเอเลียตจริงก็ต้องเติมตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาเข้ามาเพิ่มนะคือผมไม่ติดหรอกจะขายหรือจะอะไรเนี่ยแต่ถ้าใจผมก็เป็นคนให้โอกาสคนที่ควรจะต้องรับโอกาสจากทีมเดียวกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อย่างนูนเยสเนี่ยมันได้โอกาสมาเยอะแล้วแต่เอเลียสมันไม่ได้โอกาสเยอะเท่ากับนูนเยสเนาะผมก็ยังอยากให้โอกาสเอเลียสอยู่แต่ว่าเข้าใจน้องด้วยวัยแบบนี้ก็อยากจะมีการลงเล่นตัวจริงในทุกๆเกมทุกๆ week อะไรแบบเนี้ยซึ่งเป็นไปได้ยากนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวเอเลียสแล้วก็สโมสรว่ามองไปในทิศทางเดียวกันไหมแต่ว่าถ้าให้ผมเดานะผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะปล่อยเอเลียสนะครับน่าจะปล่อยเอเลียสเพราะว่าตัวนักเตะเองก็น่าจะอยากย้ายด้วยจากการให้สัมภาษณ์ที่บอกว่าเขาต้องคิดเรื่องของการลงสนามให้มากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะมีการปล่อยไปเล่นในทีมที่ อย่างไอเบลฟซิก็โอเคนะครับแต่ก็ต้องลิเวอร์พูลเองก็ต้องพยายามใส่เงื่อนไขการซื้อกลับมาให้ได้หรือว่าใส่เงื่อนไขอะไรก็ตามที่ได้รับประโยชน์ในอนาคตจากดีลนี้ให้ได้ผมเชื่อว่าจะทำแบบนั้น ออนสตีนบอกว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยเอเลียตในราคา 40 ล้านปอนด์ก็ต่อเมื่อสามารถใส่เงื่อนไขซื้อกลับเข้าไปได้ในดีลนี้และถ้าทีมไหนที่จะซื้อและไม่ยอมให้มีเงื่อนไขซื้อกลับลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยในราคา 50 ล้านปอนด์ขึ้นไปเท่านั้นค่อนข้างเคี่ยวนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในยุคนี้นะครับอ้าวนั่นก็คือเรื่องราวของบรรดาดาวรุ่งนะครับทีนี้มีการรายงานเพิ่มเติมครับว่าเอ๊ะแล้วแบ็กซ้ายต้องเติมไหมวะมันจะต้องมีคนไปไหมวะหรือมันจะยังไงกันแน่วะเนี่ยรายงานนี้มาจาก The Atlantic ครับพวกเขามาบอกว่าสถานการณ์ในตำแหน่งแบ็กซ้ายตอนนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยมีคนใดคนหนึ่งต้องย้ายออกไปแน่ๆเรื่องนี้เป็นเหตุผลการลงสนามและโควต้า homegrown ครับเพราะทั้งร็อบโบและซิมิกาสเนี่ยไม่มีใครได้โควต้า homegrown เลยสักคนเดียวในรายของร็อบโบเนี่ยแม้ว่าจะมีข่าวว่าแอมมาริดเคยสนใจแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่แอมมาริดเนี่ยปิดดีลมาติโอรูเจรีไปแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า น่าจะไม่ได้สนใจตัวโรโบอีกต่อไปแล้วแน่นอนนะครับตอนนี้โรโบอยู่ในช่วงพักร้อนแล้วก็กำลังพิจารณาอนาคตของตัวเองเนื่องจากว่าเหลือสัญญาเพียง1ปีเท่านั้นในขณะที่ซิมิการ์ดก็อยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากครับเพราะว่าตำแหน่งของเขาในทีมไม่ชัดเจนมีการรายงานว่าต่อให้โรโบย้ายออกไปบางทีซิมิการ์ดก็อาจจะไม่ได้เป็นแบ็กซ้ายเบอร์2ของทีมด้วยซ้ำครับอาจจะเป็นโจโกเมสที่รับตำแหน่งแบ็กซ้ายเบอร์2รองจากเคอร์เคสไปแทนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อเสนอที่จริงจังเข้ามาให้กับซิมิกาสนะครับอนาคตเป็นเครื่องหมายคำถามสุดๆครับสำหรับกรีสเกาเซอร์เป็นไม่ได้ก็อยากให้มีทีมมาซื้อนะเพราะว่าก็อยากให้เขาได้ลงเล่นอยากให้จากกันด้วยดีนะครับไม่อยากให้ต้องมานั่งดองแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นไปตลอดจนกว่าจะหมดสัญญาอะไรแบบนั้นก็ดูจะเจ็บปวดเกินไปหน่อยหรือไม่ก็ปล่อยยืมก็ได้ครับถ้าขายไม่ได้ก็ปล่อยยืมดูให้น้องได้มีโอกาสไปลงเล่นนะครับสำหรับซิมิกาสอ่ะนี่คือทั้งหมดของเจาะตลาดสาหงประจำวันพุธนี้ครับครบถ้วนทุกข้อความครบถ้วนทุกข่าวเท่าที่คุณอยากจะรู้ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับว่าคุณชอบข่าวไหนเป็นพิเศษรู้สึกยังไงกับข่าวไหนบ้างดิวไหนบ้างเกอีนะอูโกเอกิติเก้การปล่อยนูนเยสการปล่อยดีอาร์สคอมเมนต์มาหน่อยถ้าคุณเห็นผมช่วงหลังๆผมไปตอบคุณบ่อยขึ้นนะแล้วผมก็ react กับคอมเมนต์คุณบ่อยขึ้นด้วยยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเข้ามาพูดคุยกันสร้าง community ของแฟนลิเวอร์พูลด้วยกันวันนี้เกมไปก่อนครับสวัสดีครับ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึกโดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง